การรีดนมใส่นี้ทำยังไง เดี๋ยวจะให้น้องเขาทำให้ดูนะคะ สมมติอันนี้เป็นนมจากเต้า
นมจากเต้าไม่ดีนะคะ
เต้าที่เป็นแมส อันนี้เป็นเต้าที่ไม่เป็นแมสนะคะ เต้าที่ดีสองอันนี้ ก็รีดนมใส่หันข้างให้เขาดูหน่อย รีดนมใส่ไปเลย ต้องจำให้ได้ว่าเรารีดเต้าไหนใส่หลุมไหน ไม่งั้นเราจะสอดยาผิดเต้า <laughs> แล้วมันก็จะไม่หาย สีชมพูเป็นนมดีนะคะ ส่วนสีขาวเนี่ยนมเป็นแมส รีดไปสัก 2-3 ปืดน่ะ แล้วก็ เท เดี๋ยวเอียง คาลิเบต เอียง เอียง เอียงนม มันจะมีขีดก่อ
มันจะมีขีด
ให้เอียง เอียงไปเลยไม่หกหรอกค่ะ เอียงให้มันถึงขีด อย่างนี้แหละ ค่ะ อย่าสั่น อย่าสั่น
สั่นสู้แล้ว
สั่นสู้ สั่นสู้ <laughs> ขีดนี้มันก็ประมาณ2 ซีซีนะคะ ประมาณนี้ เราก็ใส่น้ำยาให้เท่ากับปริมาณนมที่อยู่ในนี้ก็คือ2 ซีซีเหมือนกัน กะให้มันได้2 ซีซี ตอนแรกเราอาจจะไม่รู้ว่าต้องบีบเท่าไหร่ เราก็ลองเทเล่นๆก่อนก็ได้ว่าต้องบีบประมาณไหนถึงจะได้เท่าขีดนะคะ แล้วก็หมุน คนให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากัน คนให้เข้ากัน สั่นแต่แขนนะคะ ตูดไม่ต้องสั่นนะคะ <laughs> คนให้เข้ากันแล้วก็จะเห็น แล้วก็จะดูให้ดูให้ดู ไหนไหน อันไหนนมดีนมไม่ดี นี่เห็นไหม ค่ะถือให้พี่เขาดูข้างหลังด้วย นมดีนมไม่ดีแตกต่างกันชัดเจนเลยนะคะ